ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ทักทายตอนเช้านะครับ ของวันที่ 11 นะครับ พฤษภาคม 2567 นะครับ ทักทายพี่ทักทายน้อง พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ทีมงานรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ หลังจากมื้อคืนนะครับ โอ้ ดีใจนำพี่น้องภาคอีสานเฮานะครับ หลายๆ จังหวัดนะครับ บ่ว่าสิเป็นมหาสารคาม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด อุดร ชัยภูมิ โอ้ หลากหลายจังหวัดนะครับ ฝนตกนะครับ โอ้ ขอบคุณเทวดานะครับ ที่ส่งฝนนะครับ โอ้ย มาให้พี่น้องสิได้เฮ็ดการเกษตรนะครับ บ่ว่าสิเป็นปลูกข้าวปลูกมันเนาะ ต่างๆ ดีใจแฮงครับพี่น้อง ฝนตกนะครับ น้ำหงทางเนาะ น้ำล้นทางไปเลย เมื่อคืน บางพื้นที่ก็แฮงคักนะครับ อยู่สารคามนะครับ อยู่โกดังรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย พื้นที่ใกล้ๆ โกดังกะ ฝนตกก็ตกงามครับ บ่มีลม บ่มีฟ้า มีแต่ฝน ตกเรื่อยๆ ตกรินๆ นะครับ ตกงาม ตกงาม นะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ที่อยากได้ขี้ไก่ก็ติดต่อเข้ามาเด้อครับ ฝนตกแล้ว เอาขี้ไก่ไปใส่รองพื้น หว่านข้าวปลูกมันนะครับพี่น้อง นี่ รถหกล้อว่างนะครับ รถหกล้อเฮาว่าง <laughs> จัดส่งให้ได้เด้อครับพี่น้อง อุดหนุนกันนะครับ ฝนตกแล้ว ขี้ไก่ถืกๆ ครับช่วงนี้ รถพ่วงเฮามื้อคืนขึ้นปุ๋ย 2,000 กระสอบนะครับ ขึ้นไปส่ง เอาไปไว้โกดัง โกดังบ้านม่วงนะครับ นะครับ จัดส่งให้ลูกค้าคือเก่านะครับ ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย นี่นะครับ ขึ้นเต็มรถไว้แล้ว ฝนตกนะครับ นี่ครับ รถของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ นะครับ เป็นรถของทางร้านเองนะครับ วิ่งส่งของทางร้านเองครับ โดยตรงครับ สินค้าปุ๋ยขี้ไก่แกลบจากร้านนะครับ เป็นสินค้าขนส่งโดยตรงของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยเองเลยครับ บ่ว่าสิเป็นรถหกล้อนะครับ รถหกล้อ รถกระบะมีครับ รถกระบะคอก รถพ่วง รถ 10 ล้อ จัดส่งเองนะครับ บ่ได้ผ่านผู้ใดนะครับ บ่ได้ผ่านตัวแทนนะครับ ส่งให้กับพี่น้องเกษตรกรของเฮาโดยตรงนะครับ สินค้าจากฟาร์มเองนะครับ จากฟาร์มรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยของร้านรุ่งเรืองทรัพย์นะครับ อยู่โกดัง โกดังเฮาก็มีครับ อยู่โกดังนี่ขาย 3 กระสอบ 100 บาทนะครับ ราคาปลีก ราคาปลีก 3 กระสอบ 100 บาท ส่วนราคาส่งก็เอาหลายก็เพิ่มขึ้นนะครับ เอาเพิ่มขึ้น ยอดเพิ่มขึ้นก็ราคาก็ลดลงนะครับ เฉลี่ยพุ้นแหละครับ ไปจนถึงนะครับ ราคาส่งเริ่มต้นที่ 200 กระสอบ 100 กระสอบ 200 กระสอบ บางพื้นที่นะครับพี่น้อง 100 กระสอบ จัดส่งนี่ก็กระสอบละ 35 บาท แต่ว่าคันเอาหลายขึ้นมันก็ราคาลดลง อย่างเช่นตัวอย่างตอนนี้ แบบพ่วงอยู่ 23 บาท 24 บาทนะครับ ต่ำที่สุดเลยครับ เขตต่ำที่สุดในภาคอีสานนะครับ แต่ว่าบางพื้นที่ก็สิราคาสูงนะครับ ราคายกพ่วง ยกพ่วงก็ตก 20 กว่าๆ นะครับ 25 26 อย่างเช่น เขตภาคเหนือ ภาคเหนือ ภาคใต้นะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่สูงตามราคาค่าขนส่งนะครับ เป็นโอกาสดีนะครับ สำหรับฝนตกลงมาแล้วพี่น้องใช้ปุ๋ยขี้ไก่แกลบนี่ ช่วงนี้ก็ราคาถูก หลายฟาร์มหลายเจ้าที่ขายกันออกไปนะครับ ขายกันออกไปช่วงหน้าฝน เพื่อลดต้นทุนคืนกำไรให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ บ่ว่าสิเป็นนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดก็มี ของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย อัดไว้เทื่อละ 100 200 กระสอบนะครับ บ่ได้เฮ็ดหลายนะครับ เพราะเป็นสูตรของทางร้านเอง เฮ็ดเน้นคุณภาพนะครับ เฮ็ดคุณภาพ สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากได้ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกอันหนึ่งนะครับ ไปเบิ่งอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ควบคู่กับปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยคอกของเฮานะครับ นั่นคือเครื่องโรย เครื่องโรยขี้ไก่ครับ ขี้งัวก็ได้นะครับ นี่ของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย ผลิตนวัตกรรมนี้ขึ้นมาให้พี่ให้น้องได้ใช้นะครับ <coughs> นี่ครับ สั่งจองกันเข้ามาได้ครับ ราคาตัวละ 33,000 นะครับ นี่เครื่องใหญ่ เครื่องโรยครับ ติดหางรถไถนะครับ อัตราการใช้ก็อยู่ที่ 20 กระสอบ ถึง 30 กระสอบต่อเที่ยวนะครับ ในการใช้ก็ตกอยู่ประมาณเฉลี่ย 30 ถึง 40 กระสอบต่อไร่นะครับ ประหยัดแรงงานนะครับ ใช้เวลาน้อยลงนะครับ เวลาก็ใช้ เฮาก็เอาไปเฮ็ดอย่างอื่นนะครับ ใช้เวลาน้อยลง ใช้แรงงานน้อยลงนะครับ มันก็ง่ายสะดวกในการใช้นะครับ จับขึ้นเทลง นี่นะครับ เทลง ปั่น ปั่น ปั่นนะครับ ปั่นลง ขี้งัวก็ใช้ได้นะครับ ติดง่าย ติดตั้งง่ายนะครับ ขนส่งง่ายนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาครับ ที่เบอร์โทร 097 325 7575 นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ ฝากติดตามเพจรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนำนะครับ จั่งใดจั่งใดก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ สำหรับปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะครับ เครื่องโรยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ติดต่อกันเข้ามา สอบถามกันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ